ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับ map Build a Zoo อีกเช่นเคยครับผมวันนี้วันนี้มีอัปเดตใหม่เข้ามาครับเป็นอัปเดตที่ ยี่สิบหก ครับทุกคนโดยอัปเดตนี้จะมีอะไรบ้างอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและไปรับชมกันเลยครับ Pino Shop บริการขายสัตว์เลี้ยงและไอเทมต่างๆใน map Build a Zoo ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงเซตสัตว์เลี้ยงหรือไข่และยังมีบริการรับฟาร์มด้วยนะทุกคนถ้าหากใครสนใจกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาพูดภาพรวมของอัปเดตนี้ให้ดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วค่อยไปเจาะลึกลงทีละอันนะครับผมโอเคปึ๊บ นี่เลยครับอัปเดตที่ ยี่สิบหก นะครับผมมีอะไรมาบ้างนะครับก็มี New Special Fishing Event นะครับผมก็เป็นอีเวนต์ตกปลานะครับผมแล้วก็มี New Ocean Egg ครับซึ่งเป็นไข่ด้านหลังครับไข่ปลาครับผมแล้วก็มีสัตว์ใหม่ครับโดยตัวไข่เนี่ยจะมีเพิ่มมาหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ตัวปลาจะเพิ่มมาใหม่สองตัวนะครับผม แล้วก็เพิ่มเลเวลของสัตว์ยักษ์ครับผมเพิ่มทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยนะครับแล้วก็มีการปรับระบบของกระเป๋าเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็จะมีตัวอัปเดตที่ dev ไม่ได้แจ้งตรงนั้นนะครับก็จะมีตัว season pass ครับทุกคนเห็นปะตอนแรกมันหมดเมื่อวานแต่ตอนนี้มันกลายเป็นหกวันซึ่งจริงๆแล้วครับเขาแค่ขยายระยะเวลาในการรับตั๋วครับทุกคนเห็นปะตัว quest มันบอกว่าไม่สามารถรับได้แล้วมันจบละเดี๋ยวอีกหกวันเนี่ยพอหมดนี้ปุ๊บมันก็จะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามาอ่ามีตัว pass ใหม่เข้ามานะครับผมซึ่งในระหว่างหกวันนี้เราก็สามารถรับตั๋วไอ้พวกนี้มาสุ่มได้ครับผมเผื่อใครที่ยังไม่มีตัวโดมจุลศิษย์เช่นผมเนี่ยก็ยังมีโอกาสได้โดมจุลศิษย์อยู่นะทุกคนยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับโดมจุลศิษย์นะครับต่อไปเป็นตัว login รายวันนะครับซึ่งของผมเนี่ยเคยครบไปแล้วนะครับเจ็ดวันตอนนี้อยู่ดีมันมาเริ่มใหม่ก็น่าจะวนไปเรื่อยๆแต่ไม่แน่ใจว่าอีกกี่รอบนะครับหรือจะหมดเมื่อไหร่ก็พยายามสะสมไอ้ตัวนี้กันเยอะๆนะทุกคนไอ้ตัวสัตว์ที่ให้เนี่ยเป็นสัตว์ limited นะครับทุกคนแล้วก็ที่ดีอย่างหนึ่งเลยคือมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะด้วยนะครับผมซึ่งของผมเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยครับเมื่อตอนรอบที่แล้วครับรับมาแล้วติดสถานะไฟครับตัวนี้นี่เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดูฟึบอ้าวเดี๋ยว นี่นี่นี่ฟึบตัวนี้เลยเห็นปะติดสถานะไฟทุกคนโคตรดีอยู่ดีโชคดีจัดแต่ถ้าดีกว่านี้ขอให้ติดสถานะจุลศิษย์นะรอบหน้า โอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกิจกรรมตกปลากันเลยนะครับทุกคนว่ามียังไงทำยังไงนะครับผมก็ตัวกิจกรรมตกปลาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนที่มีสภาพอากาศ Snowy Day นะครับซึ่งตอนนี้ประมาณสิบวิเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับแล้วเราจะไปดูกัน โอเคมาแล้วทุกคนตอนนี้เป็น Snowy นะใช่ไหมทุกคนนี่นี่นี่มาเลยข้างๆนี่ก็ตัวกิจกรรมนี้ครับพอเป็นสถานะ Snowy Day ปุ๊บมันจะมีวงอย่างเงี้ยโผล่ขึ้นมาทุกคนเห็นไหมครับวงด้านหลังผมตรงนี้เลยเดี๋ยวผมพาไปให้ดูเนี่ยครับตัววงเนี้ยก็จะเป็นวงที่มีโอกาสทำให้เกิดสถานะ snow นะครับไข่ที่ตกได้นะครับซึ่งตัววงนี้ครับจะสุ่มเกิดใน map นะครับเดี๋ยวผมซูมออกให้ดูฟึบฟึบฟึบเห็นไหมตรงนี้หนึ่งวงนั่นนั่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นวงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอสัตว์ข้างหน้าผมมันเป็นทีเล็กตอนไหนอะ เฮ้ยเปลี่ยนร่างเฉยผมให้เอาไว้ครับแล้วไม่ได้ดูมั้งอยู่ดีก็เปลี่ยนครับทุกคนโหถือว่าโชคดีมากๆเลยครับเอาล่ะกลับมาที่เนื้อหาของเราดีกว่าทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะลองตกปลาในวงนี้ให้ดูนะครับโดยใช้เหยื่อตัวแปดร้อยล้านนะครับทุกคนไปหนึ่งสองสามปึ๊บ เดี๋ยวน่าจะตกประมาณสามฟองนะทุกคนดูดีว่าจะได้ไข่ใหม่ไหมในคลิปนี้ ชึบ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  เพิ่มโอ้โหไม่ได้ด้วยแบบเฮ้ยเดี๋ยว ได้ไข่ฉลามติด snow ทุกคน เฮ้ย ของจริงจัดเดี๋ยวหาวางก่อนเลยแป๊บ พักกี่นาทีวะเดี๋ยวเดี๋ยววางตรงไหนดีเอ่อเอาสักตัวหนึ่งออกไปก่อนตอนนี้ ขอให้ได้ตัวแพงๆแล้วติด snow อ่ะน่าจะดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหาสักตัวหนึ่งพันโอ้ยไม่มีเลยวะไอ้ดีดีดีนี่ตัวนี้ตัวนี้ไปก่อนเลยน้อง ชึบไอ้ไม่ใช่ตัวนี้ดิ ไอ้ไม่ใช่ชึบเอาตัวนี้ ตัวนี้ไป ชึบ โอเค วางไปแล้ว สองชั่วโมงในนี้ก็ประมาณสามชั่วโมงโอเคถือว่าไม่แย่นะครับติด snow เฉยโอเคเดี๋ยวอีกสักสองฟองนะครับ ชึบ สามสองหนึ่งมาปึ๊บปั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 ๊บไข่ใหม่ไข่ใหม่ มาโอ้ยนี่ไงไข่ใหม่ทุกคนได้ละเดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่งครับตามตกลงครับสามรอบชึบ ได้ไหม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 ชึบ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 โอ้ยโอ้โหไม่ได้ไข่ใหม่อ่าไม่ได้ไข่ใหม่ติดสถาน snow แต่ได้ไข่ใหม่มาครับนี่นี่นี่เดี๋ยวจะหาที่วางไว้ให้นะครับ นี่นี่วางตรงนี้ ชึบ แล้วก็วางไป โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตัวไข่ใหม่กับสัตว์ใหม่นะครับเดี๋ยวพาไปดูทั้งสมุดนะผมยังไม่มีนี่เลยเดี๋ยวไข่ใหม่ชึบชึบชึบไข่ใหม่ก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็น sailfish egg ครับผมเป็นไข่ระดับสูงกว่าไข่ปลาหมึกอีกนะทุกคนซึ่งเป็นไข่ที่ดีเลยล่ะเห็นไหมเริ่มมามีแดงแค่สองเองนอกนั้นก็เป็นแบบตัวลุงตัวพิซึมแล้วอะ แล้วก็สัตว์สองตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่จะมีตัวนี้นะครับทุกคนกับตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูรูปดีกว่านี่ครับตัวนี้ครับนี่เหมือนจะเป็นปลาดาบนะครับทุกคนแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะคล้ายๆปลาตัวนี้แต่ว่ามีครีบมีอะไรจากรูปทรงเนี่ยผมเดาว่าเป็นปลาวาฬนะครับทุกคนคิดว่าเป็นปลาอะไรลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะครับทุกคนต่อไปอีกอัปเดตหนึ่งที่ผมจะบอกคือไอตัวอัพเวลใช่ไหมนี่นี่ครับเดี๋ยวพามาดูข้างหลังก่อนพอดีอยู่ข้างหลังพอดีเห็นไหมครับตัวนี้ตอนแรกมันตันเจ็ดสิบครับตอนนี้ตันแปดสิบละแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูตัวข้างหน้าครับปึ๊บ นี่ครับตัวข้างหน้าคือรอบที่แล้วเนี่ยมันตันสองร้อยห้าสิบใช่ไหมตอนนี้มันตันที่สองร้อยหกสิบแล้วครับผมก็จะประมาณนี้ครับอัปเดตที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตที่ยี่สิบหกนะครับทุกคนเดี๋ยวรอเปิดไข่กันนะครับทุกคนไปเดี๋ยวผมข้ามไปตอนจะเปิดไข่ได้เลยนะอ่าแล้วครับทุกคนตอนนี้ไข่เปิดได้แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าได้อะไรครับไป ฟึบ ฟึบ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 ได้อะไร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 เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่โอ้โหได้ปลาลอยโอ้โหไม่ได้ตัวใหม่ทุกคนโคตรเสียใจยังไงทุกคนก็อย่าลืมไปตกปลาแล้วก็สะสมปลาใหม่ๆกันด้วยนะครับผมเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปอธิบายอัปเดตที่ยี่สิบหกครับใครมีความเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยครับแล้วไว้เจอกันครับคลิปหน้า